ครับวันนี้มาแกงส้มครับวันนี้แกงส้มปลาทูกับลูกเขือ อันนี้ครับมี เครื่องปรุงก็มี แกงเครื่องแกงกับเคย ส้มนาว ลูกเขือแล้วก็พันแล้วกับ ปลาทูถึงกับอันนี้สูตรเด็ดบ้านผม เคยปลา ผมจะผสมไปในเครื่องแกงกัน ครับเดี๋ยวมาได้วิธีทำกันครับ ขั้นตอนแรกก็คือเนี่ยครับน้ำเดือดแล้วก็ คือจริงๆก็ใช้ครกก็ได้แต่ว่าผมถนัดแบบนี้วะ นะครับ น้ำสักนิดกับเนี่ย มันก็มา ยีผสมกับเคยเครื่องแกง ให้เข้ากัน ก็เรียกว่ายีบางคนนะไล่ในหม้อได้เลยครับไม่ปื้อเลยอันนี้ผมไล่เครื่องแกงผมก็ต้มน้ำก็ผมแกงก็ประมาณ ตุ้งครึ่งหรือไม่ก็ตุ้งแต่ว่าถ้าเข้มข้นนิดสักตุ้งครึ่งเราต้องได้จำนวนปลากันครับเนี่ยกับปลาก็จำนวนมากอยู่ ลูกเกลือก็ใช้ได้อยู่ ครับ มันอยู่ที่ปริมาณของวัตถุดิบที่เราจะใช้เนี่ยครับ ลายกับตรงเนี้ย ลายข้าวกับซึ่งการเนี่ยไปใส่ในเครื่องแกงทีละนิดทีละนิด คนน้ำตอนแรกเราต้มไม่ต้องใส่มากกันครับใส่สักนิดก่อนเราก็ไปเติมมันก็ได้เพิ่มขึ้นสักนิดตอนหลัง นะครับ อันนี้วันนี้แกงกับลูกนาวแกงต้มนาววันนี้ บางคนก็แกงกับ ส้มข้ามสดก็ได้หรือว่าส้มข้ามเปียกก็ได้แล้วแต่ ได้หมด นะครับเนี่ยละลายไม่เลย คิดว่ามันก้าวดีแล้วก็เราไล่ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้อง น้ำล้างครกอันนี้ละน้ำล้างถ้วย <laughs> นะครับ คนให้เข้ากันกับ เพิ่มไฟทั้งนิด นี่หม้อก็ ซื้อมาใหม่วันนี้ เพราะว่าผมเคยแกงกับหม้ออลูมิเนียมผมว่ามัน ผมไม่ถนัดผมชอบแกงหม้อแบบนี้มันดีวะ หม้อแบบนี้มันได้รสชาติดีวะได้อรรถรสดีวะ เนี่ยครับ เดี๋ยวพอว่าน้ำแกงมันปรุงมันเดือดก็ เรา ที่จริงบางคนนี่ใส่ลูกเขือก่อนก็ได้ ใส่ปลาก็ได้ ผมมันบางทีผมจะใส่ลูกเขือก่อน แล้วก็ใส่ปลาหลัง แล้วก็คือพอว่าใส่เครื่องปรุงก็คือเสร็จเลยทีนี้ ไม่ใช่แกงนาน แกงแป๊บเดียว เพราะถ้าแกงนานเดี๋ยวปลามันสุกเกิน มันไม่หรอย ส้มนาวนี่ก็ผมใส่ทีหลัง หลังเพื่อน ครับ นี่ก็พอน้ำแกงมันเริ่มเดือดแล้ว ผมก็จะเอาน้ำแกงเนี่ยครับมาใส่ในเคยปลานี้สักนิด ก็เคยปลาครับ ไว้แกงน้ำเคยได้ไหมครับ มันจะได้รสชาติกลมๆ แต่ว่าก็ใส่น้ำ อันนี้เป็นสูตรของผมนะ สูตรเด็ด บางทีก็ไม่ใส่ บางทีก็ใส่ แต่บ้านผมผมใส่ ผมว่ามันหรอยกว่า บางทีมันก็มีเศษเนี่ยครับ เศษก้างในเคย พวกบางทีผมก็กรอง แต่บางทีถ้าไม่กรองง่ายครับ ให้ใช้วิธีแบบนี้ ใช้วิธีปั่นตักออกทีละนิด ตักเอาน้ำแกงเข้าในหม้อ ที่เหลือเป็นกากเราทุ่มเลย โอเค เดี๋ยวผมจะใส่เกลือไปสักนิด นิดก่อน เดี๋ยวพอน้ำเดือดก็คือเนี่ยครับ ใส่ลูกเขือได้เลย เดี๋ยวใส่ปลา เนี่ยครับวิธีการไม่ให้ลูกเขือดำ เวลาเราผ่าเรานั่นเสร็จแล้วคือเราแช่เกลือ มันจะออกขาว มันจะไม่ดำ เดี๋ยวพอเดือดก็เราใส่ปลาไปได้เลยนะครับ เนี่ยก็ผมทำการชิมแล้วกัน แล้วเดี๋ยวถึงก็มันจะถึงเกลือเลยนะ ตอนนี้ผมใส่รสดีไปนิด เพิ่มรสชาติ ครับ ใส่ผงนัวไปนิดนึง ผงนัวหรือว่าแป้งหวานบ้านผมนิดเดียว ครับน้ำแกงเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะใส่ปลา ใส่ก็คือใส่ส้มนาวไปเลยล่างเปลือก ปลากาเนี่ยครับซื้อในลาดมา โลนึง5 ตัว100โล5 ตัว เนี่ยกับกว้านบงมาเลยแล้วคุณกว้านบงเอง กับตัวนึงกับตัวใหญ่ครับผมกว้านช่องตอน ใส่ปลาเลย โอเค อันนี้เราใส่ปลาเราไม่ต้องก้นนะครับเราแค่จุ่มให้มันจม เนี่ยมันจะข้าว จิ้มหม้อเลยครับ <laughs> รอบนี้ ใส่น้ำมะนาวไปได้เลย ใส่น้ำมะนาว ทำการปิดกว้าเราจะบวเดือด มาจิ้มอีกที กับเปิดกว้าหม้อเลย กับเนี่ยปรุงได้ทีละ ผมจะชิมเลยที โอเคได้เลยครับ ก็ลองทำกันเลยครับเนี่ยแกงส้มไม่อยากสวัสดีครับ